ก็เลยแบบว่า
อ๋อ
เอ๊ะเมย์วันนี้ทำไมเมย์ดูซีดซวมจังเลยอ่ะ
เรามาดู ใช่บวมเลย
อ๋อเหรอ
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญน้องกมลฉัตรนะฮะมารับของที่ระลึกจากตูมตามและวิวหน่อยเลยเอาตบมือหน่อยครับฮัลโหล
เย้ รับของรางวัลเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะน้องเช้าอยู่
อ๋อเช้าเช้าเหรอฮะ
ครับผมเช้าเช้าอยู่
นอนเที่ยงนอนเที่ยง
อ๋อ
นี่คือเวลาเช้าของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะฮะต้องปรับเวลานิดนึง
ฮะ เอามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเลยนะฮะ
รับไปเลยครับ อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันหน่อย
ถ่ายรูปกันด้วยถ่ายรูปกันด้วย
มองกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะครับเย
อ่ายินดีด้วยนะฮะอ่าคำถามขอ้งคุณวิวบ้างนะฮะ
วิวนะคะ ค่ะคำถามนี้นะคะจากคุณฝนนะคะ รัชริดา
คุณฝน
รัชริดา
ใช่รัชริดา
คุณฝนครับ อ่าอยู่ทางนี้เลยนะฮะ
อ้าวโอเคนะคะโอเคนะคะพี่ฝนนะคะถามว่าถ้าในชีวิตจริงต้องเลือก
ครับ ถามว่า
วิวจะเลือกผู้ชายแบบวาทิตหรืออังกูล
เอ้ย
โอ้โห
ไม่มีรุดเลย มันใช่แตกต่างเหรือเกิน ไม่ใช่ไม่ใช่รุทหรือว่าอังกูลด้วยนะ อันนี้ก็ยังมีความที่วาทิต
เออเออ
วาทิต
รักคุณ
โอ้โห นี่คือหน้ามือกับหลังมือเลยนะฮะ
แต่นี่ได้ตึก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 เลยนะคะไม่เหมือนตอบคำถาม
เลือกใครครับเลือกใคร
เลือกใครดีฮะ
อันนี้พูดถึงว่าถ้าในชีวิตจริงใช่ไหมฮะ
ในชีวิตจริง
ถ้าในชีวิตจริง
เจอผู้ชายแบบนั้น
ถ้าสมมุติว่า
แวบแรกไปเลือกอังกูลเลยค่ะ
ว่าอาทิตย์มันไม่ดีตรงไหนครับเมย์
ไม่ก็คือจริง ๆ แล้วเรียกว่าทั้งสองทั้งสองคนเนี่ยค่ะ
ครับ
มีความน่ารัก
อืม
น่ารักในตัว เพราะว่าถ้าอังกูลเนี่ยถามว่าเขาก็เกิดจากที่เขาร้ายเขาก็เกิดจากเขารักนางเอกมากใช่ไหมคะ
ครับ ใช
แล้วก็เ
่
เออ
หมือนผิดหวังแต่ว่า
ฮะ
ครับ
จริง ๆอ่ะคือเขาไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นคนที่ร้ายมาเขาเป็นคนน่าสงสาร
ครับ
ครับ
ในมุมที่วิวมองว่าตอนแรกที่เขารักกันกับเมดีเขาดูแลดี
อ่
ครับ
เอ่อทางบ้านเรายังภูมิใจทางบ้านเรายังเชียร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
า ครับ
เออ
ส่วนวาทิตเนี่ยคือชอบสองคนนี้เหมือนกันคือมีความรักที่มั่นคง
ครับ ครับผม
ครับ
อย่างวาทิตเองเนี่ยก็รักเมย์มาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วรู้สึกว่าเออทั้งสองคนเนี่ยรักเดียวใจเดียว
ครับ
ครับ
ไงแต่อันนั้นคือเออพลาดไปในทางที่ผิด
ครับผม ครับ
แต่
ฮะ
ผม
ว่าก็หลายหลายคนก็น่าจะมีคนที่ชอบอังกูลใช่ไหมคะ แต่ว่าเออ
เออ
จริงๆแล้วเมย์ไม่รู้หรอกครับว่าวาทิตเนี่ยเขาแอบรักเมย์ตั้งแต่ตอนนี้เขายังเป็นสเปิร์มวิ่งอยู่เลย
อะไรอย่างนี้ดี
โอ้โห
นานไปนานไป
รักแท้ไงฮะ
อันอันนั้นออกแนวเออน่ากลัวนิดนึงนะฮะสเปิร์มเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ก็วันที่ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
เออ
ถ้าถามว่าให้เลือกอังอังกูลกับรุทเนี่ยเราจะเลือกยากเราจะเลือกรุทหมาย
ครับ
อ่า
ถึงว่าชอบผู้ชายที่แบบเออแข็งแรงแข็งแรงหน่อยไงคือ
อ่า
ครับ
วาทิตเราก็ต้องดูแลเขาไปด้วยเลย
ครับ
อ่า
ครับผม
นี่นะฮะ เดี๋ยวขอเชิญคุณฝนนะฮะ คุณฝนมารับรางวัลหน่อย
ฝนครับ เย
นี่คำถามนี่ไม่ได้เตรียมด้วยนะฮะ
้
คือจับได้วิวพอดี
ตกใจเลยค่ะ
แล้วถ้าตูมตามจับได้นี่ยังไงฮะ
นั่นน่ะสิครับ
สวยงามมากนะฮะ อ่ะ
ครับผม
จับกันต่อแล้วกันนะครับ อีกสักหน่อยหนึ่งนะ
อ่ะครับ.